ตอนนั้น
ลืมโทรทัศน์ ที่ตกคลั่งเฮ้ย
สวัสดีครับ ผมอ้ำ KSM คลิปนี้ผมจะมาแกล้งพ่อแม่นะครับ โดยการเปิดเสียงผีหลอกครับ <laughs> ก็มาดูกันนะครับว่าพ่อแม่จะทำยังไง จะน่ากลัวไหม อุปกรณ์ก็มี ลำโพงบลูทูธครับ แล้วก็โทรศัพท์เอาไว้เปิดเสียงผีร้องไห้ครับ
Okay.
ผมก็จะซ่อน ลำโพงไว้ ตรงนี้นะครับ เป็นข้างบ้านครับ ข้างในนี้ก็จะเป็นที่ดูทีวีนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังนะครับ ว่าเสียงผีร้องไห้น่ากลัวไหม ก็มาดูกันนะครับว่าพ่อกับแม่จะทำยังไง จะน่ากลัวแค่ไหน ผมจะถูกด่าไหม <laughs> นะครับ ก็เริ่มตามแผนแล้วครับ เอาลำโพงไว้ ข้างไม้นี้ครับ ข้างๆบ้านครับ
Wow.
ก็ตัดภาพไปตอนมืดเลยครับ
นี้มีมากกว่าความเย็น แต่ต้องเป็นอากาศสะอาด
ที่เรามั่นใจ
สู่อีกขั้นของนวัตกรรมอากาศสะอาด Air Evolution อากาศเพื่อลมหายใจของคุณไดกิน
ไอ้เหี้ยเนี่ยพอว่างเงี้ยไปที
ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
จุดเด่นของการเที่ยวทะเลน้อยมีสองจุด อย่างที่หนึ่งก็คือล่องเรือชมทะเลบัวแดง
อะไรครับ ไม่จ้ากลับบ้านแล้วครับ
บางคนก็เรียกทะเลบัวสาว
ดึกแล้วครับ
ดูนะครับเป็นทะเลบัวจริงๆ
พูดมานอนกับพี่กิ๊กนะครับ
บัวแดงจะบานเฉพาะช่วงเช้า
ปวดอึบ่
ดอกสวย กลิ่นหอมไปเจ็ดคุ้งน้ำทีเดียว
ปวดอึไหม
บัวแดงจะเริ่มบานตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมไปจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม
ก็ไม่แจ็คไปนอนฮะหนอโอมานอนนี่ ก็โอร้องไห้มาหาพี่กิ๊กมานอนกับพี่กิ๊ก
อย่างที่สองก็คือการชมควายน้ำ มีที่นี่แห่งเดียวครับ
นู่นดูควายโอ้
กิ๊กเรียก
น้ำจริงๆแล้วต้องมีควายบ้าง
นู่นดูควายเยอะ
นี่มาดูควายก่อนเยอะแยะนี่
ควายของชาวบ้านนะครับ
ควายเฟรมควายปากเห็นไหม
ช่วงที่น้ำน้อยน้ำแห้ง
มาดูก่อนค่อยเข้า
ควายก็จะกินหญ้าตามพื้นดิน ตามสันดอนอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
โอ้
แต่พอถึงเดือนธันวามกรากุมภาน้ำจะเต็มทะเลน้อย
หนอ
หญ้าซึ่งเป็นอาหารของควายจะอยู่ใต้น้ำเล่นหมากเก็บ แล้วก็เล่นเป่ากบ เป่ากบเป็นการเล่นของเด็กผู้ชายครับ เอาหนังยางมาผลัดกันเป่า ถือว่าเป็นผู้ชนะ
สมัครดอน
เป็นการเล่นที่ต้นทุนต่ำมาก เด็กในสังคมเมืองสมัยนี้คงไม่ได้เล่นกันแล้ว
ตัวทัน
ความที่เป็นดอกไม้ที่มีแห่งเดียวในโลกครับทำให้ชมพูภูพานน่าดูน่าชมมากขึ้นไปอีก
ไม่ลื่นก็
นอกลู่สุดท้ายครับ 28 มีนาคมนี้ เลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลทั่วประเทศ ช่วงนี้ไปไหนๆทั่วเมืองไทย เห็นแต่ป้ายหาเสียง ทั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาล และไปที่เขตเทศบาลตำบลนาเฉลียงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่นี่ป้ายหาเสียงเยอะจริงๆ โดยเฉพาะตามสี่แยก
ลื่นนะ
แต่ป้ายนี้ไม่มีรูป ไม่มีชื่อ ไม่มีเบอร์ครับ หาเสียงให้ใคร เข้าไปดูใกล้ๆ ไม่ได้หาเสียงเลือกตั้งให้ใครครับ แต่เป็นป้ายเตือนคนที่กำลังหาเสียงอยู่ในขณะนี้ อ่านกันชัดๆครับ เตือนสติ อย่าลืมอย่าลืม ตอนมากราบไหว้ขอคะแนนกับประชาชน พอได้ อย่าหายหน้า
หน้า
ให้มารับรู้ปัญหาของประชาชนบ้าง แล้วก็ลงชื่อครับ จากประชาชนเทศบาลนาเฉลียง ข้อความในป้ายนี้สะท้อนความรู้สึกของประชาชนกับนักการเมืองท้องถิ่น ชาวบ้านรู้สึกอย่างไรกับป้ายนี้ ฟังเสียงเขาหน่อยก็ได้
ระเบิดกับกาบ ตอนนั้น
ตัวอะไรมันไม่ใส่เกลือ
เพื่ออะไรกูไปชี้ที่แน่
โทรทัศน์ลืมโทรทัศน์ ยีตกคลั่งเพิ่น
ราย รากเรือเราทายไม่จ่อหอย
และ
ได้
ครับทุกคนแผนที่ผมแกล้งทำเปิดเสียงผีหลอกพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ก็ตกใจมากนะครับ <laughs> แม่ด่าผมเลยครับเมื่อกี้ว่าเฮ้ยอยู่ยังไงไม่ได้ยินเสียงอะไรเหรอเดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์แม่นะครับว่าความรู้สึกแม่เป็นยังไงครับเมื่อกี้เอาแม่
ตกใจเลยเนาะว่าเสียงอะไรโอ้ว่าเสียงโทรทัศน์เอ๊ะปิดโทรทัศน์แล้วปิดทีวีแล้วก็ยังดังกว่าเดิมอีก แต่ก่อนมันแทรกมากับเสียงทีวี ก็
แม่กลัวจริงๆไหม
กลัวเลยเนาะ
<laughs> เมื่อกี้แม่โกรธผมครับเมื่อกี้ <laughs> พากันตกใจครับวิ่งหาเบ็ดเดินออกไปส่องดูครับ
ไปแล้วก็เข้ามาอีกว่าจะมาหาเบ็ดไปช่วย ว่าพ่อไปทำไมเงียบแม่มองหาพ่อ ไม่เจอ
แม่ก็กลัวบ่
มองหา แม่ว่า มันจับพ่อไปหรือเปล่า
<laughs> ครับเดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์พ่อนะครับว่าความรู้สึกเป็นยังไงครับแรกๆพ่อที่ได้ยินเป็นยังไงครับ
อ๋อได้ยิน เสียงเหมือนนกพิราบร้อง
<laughs>
ก็เลย
ฉันไม่ว่าอย่างนั้น
จับเบ็ดไปส่องดูไม่รู้ใครเอา
ใครเอาไป
ไปไว้ละตู้ลำโพง
ไว้
พ่อเป็นคนไปเอามาบ่
พ่อเลยเนาะ
พ่อ
<laughs> ช่วยยืนยันหน่อยดิว่าคลิปนี้ไม่ได้เตรียมกันมาเป็นคลิปจริงๆ
ไม่ได้เตรียมเลยค่ะนี่โดนด่าเต็มๆเลย
<laughs>
เสียงทีวีอะไรไม่ปิดแล้วก็ยังดังกว่าเดิมอีก
ครับก็แผนที่ผมแกล้งพ่อกับแม่เปิดเสียงผีหลอกพ่อกับแม่ก็ตกใจจริงๆนะครับส่วนแม่ก็กลัวจริงๆครับ <laughs> กลัวพ่อหายด้วยครับเมื่อกี้
กลัวหาย ทั้งพ่อทั้งอะไรอีก
ก็สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับ
เล่นอะไรอย่างนี้
เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะเอ้ยตกใจเกือบตาย
สวัสดีครับ
แม่เกือบช็อก
<laughs>